Love is love. Adios. Love is love.
ร้านคำปู้จู้เจ้าอาอาหารเหนือ เป็นร้านอาหารเหนือ ไอ้คำปู้จู้นี่แปลมาจากดอกดาวเรืองเจ้า เป็นดอกดาวเรืองทางเหนือเนาะ มีเมนูเด็ดๆก็คือ ลาบคั่วตำมะหนุน แกงฮังเล ข้าวซอย ข้าวซอยนี่จะมีข้าวซอยไก่เบคอน เนื้อ เนื้อลายเนาะหมูเด้ง แล้วก็นะขนมจีนน้ำเงี้ยวเจ้า
Love is love. Love is love. Adios.
ร้านเปิดทุกวันเจ้าตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงสามทุ่ม
Love is love. Love is love. Adios.
ฮีโร่อร่อยเว่อร์จนต้องตามชิม